เอาละฮะ แล้วก็ครบรอบ อี พี หนึ่งร้อยนะฮะ
ว้าว
อ่าฉลองด้วยไก่หนึ่งคนละหนึ่งชิ้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้ อือหืออ่าขอบคุณพี่เขาด้วย ครบรอบหนึ่งร้อยคลิปแล้ว โอ้ my dad and the สี่อนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วเราจะทำคลิปแบบนี้นะ สนุกสนุกให้พี่ๆดูอีก โอเคไหมครับ เอาล่ะ แล้วต่อจากนี้ไปนะฮะ โอ้ my dad and the สี่อเราก็จะทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้ให้กับพี่ๆดูเรื่อยๆนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปฉลองหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อี พี ของเรานะฮะ
เอาเหรอ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ เราจะฉลองโดยการเบิ้ลอีกหนึ่งไม้ เบิ้ลอีกหนึ่งไม้
바라보면서 너의 이름만 불러요. 이 우주에 나는 홀로.
어, <laughs> 감천 문화 빌리지.
คำชอนบุนาพิ
문 화 빌리지.
พิลิชิ
응, 감천 Culture Village.
คำ อ๋อเมืองนี้ชื่อว่าเมืองกำจรถ้าชอบก็มาสิ นะฮะเจ๊โอเค again
응?
again again again
아, 감천 Culture Village.
นะฮะ ชื่อเมืองว่ากำจรถ้าชอบก็มาสินะฮะ คล้ายๆคล้ายๆเอ่อในอิตาลีนะฮะ อิตาลีเอ่อเอ่อซานโตรินีในอิตาลีนะฮะ เมืองนี้เรียกว่าเป็นเมืองที่น่ารักมาก เมืองคำจรคำจร ถ้าชอบก็มาดิ อ่า นี่แหละฮะ ของกินก็
อันเดียวกัน อันเดียวกัน
อร่อย อร่อย 감사합니다 감사합니 다
กินเป็นไหมอะคนอะ
อ่า
ได้แบ่งกันแบ่งกัน
และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย อี พี ของ Oh My Dad and the สี่ อ ด้วยอ่ะเด็กๆ
ตัดเลยตัดเลย
ขอบคุณพี่ๆเขาหน่อย ครบ หนึ่งร้อย แล้ว ขอบคุณดีๆ นี่นี่นี่ทางนี้ ขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะหกเดี๋ยวจะหกอุ้ยใช้ช้อนใช้ช้อน
<laughs> โอเค แล้วติดตามกันต่อไปนะฮะ มีให้ดูกันทุกวัน
이미 난 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데.
อ้า ยอากาศอากาศ
จบแล้ว ฝากพี่ๆหน่อย
อร่อยจังเลย
เอาฝากอย่าลืมกด subscribe
อร่อยจังเลย
อย่าลืมกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ
ลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ซับตะไคร้ติดตามด้วยนะครับ
ซับตะไคร้ ซับตะไคร้